สวัสดี สิกินข้าวเลยสิเอิ้นมากินข้าวนำมาแม่ใหญ่กินข้าว พ่อใหญ่ก็มาโลด เออ ซุม เล่นคลิปลงคลิปเรียวคือกันก็มากินมากินหมดซุคนน่ะ ว่าแต่ผ่านมาเห็นมากินนำกันโลด เฮ็ดคลิปมันต้องมีเนื้อหาว่าซั่น <laughs> มีฮอดซี้นพู้นแหล้วนี่บ่แม่นเนื้อซื่อๆเด้อซี้น บ่ได้หายากดอกว่าซื้อมาจากตลาด โอ้ ควรจัง มาแม่ใหญ่กินข้าว บ่ได้ฟังเสียงผู้ใดเด้บัดนี้ ข้าวหอมใบเตย กินแล้ว อ้วนพีมีแฮง แปดโมงแล้วแม่ใหญ่ มันบ่มีคน นั่น เบิ่งทางหน้าก็ได้ อืม อืมเขาอยู่ข้างเดินแม่ใหญ่ อืม อืมคนก็คุมนี่ นั่นดอก ข้างหลังก็เป็นกิน อืมถามกัน บ่อยากเป็นนั่ง แล้วมานั่งกินอยู่ บนเตารถ คนเดียว เพราะว่า เขาเจ้า มีเมียเขาเจ้าก็เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังหลายอย่างนะ ตัวใหญ่บัวบ่มีเมียบ่มี เขาเฮ็ดสู่กิน ไปซื้อ ไปซื้อของมาจั่งซี้ก็ ไป ซื้อเนื้อซื้อปลามาจั่งซี้ก็ ฮ้วย ปิ้งลูกเดียวแล้วง่ายดีเนาะ ข้าวเช้า ข้าวแลงก็ถ่ายแล้วเมื่อวานข้าวแลงถ่าย มื้อนี้ข้าวเช้าอยู่ เบิ่งไอ้ แดดแยงตาหัวล้านเหลือมากๆเลย คนหัวล้านเนาะแม่ คือพ้อแล้วตอนเป็น หนุ่มนะเนาะ ผมดก <laughs> มันเฒ่ามาแล้วผมย้านผีหลอก แล่นขึ้นมาเปีย มันเซาอยู่เปียข้างหัวเปีย โอ้ย นายผมแหม ผม ผมขี้ย้าน หาย้านฮอด ผีหลอก แล่นขึ้นกลางหัวมันปล่อยมันนี่หัว เป็นเดินไว้ เหลี่ยมมากๆอยู่นั่นถึงแดดนี่มันได้โอ้ยบ่นี่ ต้องหาหมวกมาปกอยู่ ว่าคันแหลกกระตาด หัวล้านแหลกกระตาด เนาะ เขาเห็นเขาอยากสับประกอบหัวล้านแล้วนี่ อืม มากินข้าวนำกัน แต่ว่า มันก็บ่มีเนื้อหาหรอก มีแต่เนื้อปิ้ง แต่ว่าเนื้อปิ้งก็อิ่มย้อนอยู่ มาไงมา เขา เอา ส่ำนี้ก่อนเนาะ มันหยัง มัน ก็สิเอา นั่นหลายมันก็นั่น หึ เป็นมุมมอง มันเลี่ยมตา ขอจบก็กินข้าวครับคำนี้อิ่มครับมันก็สิเว้ากันเองเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเอ้ย